สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อนายนะครับ ช่อง Cheeva Channel ครับพ่อนายก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกินมานานแล้วนะครับนะ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ นี่ ส้มตำครับผมตำปูปลาร้าครับของเจ๊ปุ๋ยนะครับผมบ้านสร้างแป้นนะครับอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ ส้มตำปูปลาร้านี่แหละครับผม เผ็ดๆพี่น้องเลยมามา พ่อนายมีแนวแก้มกะมีแคบหมูครับผมเลยกะมี ส่วน นี่ส่วนบั้นท้ายของไก่นะครับไก่ทอดนะแคบหมูแล้วก็ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นบ้านเฮาครับผมมากิน น้ำกันกินน้ำกันเด้อ อุ้ย ว่ารสชาติสิเป็นจังใดนะครับผม พ่อนายว่าเอาเผ็ดๆเด้อแม่ปุ๋ย อืม อืม แซ่บ กินกับข้าวปุ้น อืม อืม กรอบๆเลย อืม ได้ยินเสียงไหมครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับนะ กินผู้เดียวเนาะ ลูกๆไปโรงเรียนหมด ลูกสาว พี่จีวานน้องมุกดาไปโรงเรียนนะครับ แม่นินก็ไปโรงเรียนน้ำน้ำไปเนี่ย อืม ปูปู ปูครับ อืม ครับ ปูหน้าดองบ้านเฮาพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงานบ้านครับ ก็เลย เฮ็ดงานบ้านตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยงไปส่งน้องมุกดาแล้ว บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวเอง ก็เลิกคิดอยากส้มตำ อืม แซ่บ แซ่บมาก อืมเผ็ดสะใจนี่ครับใส่กับผักบุ้งเลย อืม ก็ได้ไป <coughs> คิวกับหลายครับอืมเพิ่งขายดี ช่วงนี้เกี่ยวเข่าบ้านเฮา ไปถือช่วงเที่ยงพอดีบ้านนี้ เกี่ยวเขาขายดีครับ เฮ็ดผู้เดียวบ้านนี้ทั้งน้ำปั่นทั้งกาแฟ ตำก็บ่ได้มีแต่ตำปูปลาร้าเด้ครับ ตำกุ้งสดตำทะเล ตำข้าวโพดกุ้งสดโอ้ตำป่าตำซั่วตำมั่วตำแตงตำถั่วมีหมดเลยครับผม อืม แซ่บ อืม บาทเท่าสามสิบสี่สิบบาทครับผมตำผมตำ อืม เผ็ดสะใจส่วงอืม เออ ข้าวปุ้นแล้วก็ส้มตำ อืม กินกับแม่นินคือสิแซ่บเด้กินหอดแม่นิน แม่นินก็ไปสอนหนังสือ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ทำไม คือสิเบิดอ่ะ แม่นสิได้โทรไปสั่งอีกโคกหนึ่งบ่ คิวเพิ่นก็หลายเที่ยง อืม แซ่บ กินเสร็จพ่อนายก็จะไปล้างขวดนมครับ บ่ายสองครึ่ง อาบน้ำแต่งตัวรอไปรับน้องมุกดา น้องมุกดาก็เรียนใกล้บ้านครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับใกล้ๆ น้องมุกดาเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสังแป้น นัวเผ็ด ปูปู อืม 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 เลือดล่มสูบฉีดข้างบาดดิ อืม อืม น่ากินคนเดียวอืม อืม แม่ปุ๋ยเบิร์ดเหรอแม่ปุ๋ยเอ้ย ใครอยากมานะครับนะใครอยู่ใกล้นะ มหาชนะชัยนะครับนะ แม่ปุ๋ย บ้านสร้างแป้นอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร เป็นร้านส้มตำในหมู่บ้าน อือหือก็รสชาติ รสชาติแซ่บมาก อือหือ ไก่ทอดก็ทอดเองครับผมสดใหม่ทุกวัน มีไก่ทอดมีปลาทอดอืม เพิ่นว่าเพิ่นสิขายอัน เพิ่นบอกพนักงานเพิ่นว่าอันมาถามเพิ่นว่าสิขายหยัง ขายหยังวะ แม่มือสิขายอาหารตามสั่งอีกบ่ ลาบก้อยต้มเพิ่นว่าอุ้ยผู้เดียวแยกล่างเลยวะเนาะ แต่น้ำเขาสั่งว่าท่านมีผู้ใดเฮ็ดให้อยู่ <laughs> แม่ปุ๋ย ตัวขายดีหรืออืม เขาอยากเอาเสือเทศด้วย เหงื่อเขาตาเพชร อืม เอาคำสุดท้าย มันเบิดแล้วอืม เหลือแต่มะเขือเทศ โอ้ย เพชรปากโป ของแท้นี่ อู้ย ลาบก้อยกันสิขายมา เอาเงินไปไปใส่น้อแม่ปุ๋ยเอ้ย แซ่บแซ่บด้วยแม่เอ้ย ย่านไปเอาอีกพวกนึงอยู่พี่น้องเอ้ยอืม ถ้าพวกก็เหลือแคบหมูก็เหลือ อืมแบบ อืม อืม เอ้ย ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อนายด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้ช่อง Cheeva Channel นะครับเป็นกำลังใจให้น้องชีวาพ่อนายแม่นินน้องมุกดาด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าพ่อนายและครอบครัวนะครับ น้องมุกดาน้องชีวาแม่นินนะครับทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะครับนะสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เพชร